สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับมื้อนี้เมนูนะครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ พี่น้อง กุ้งแม่น้ำซาซาซิมิบ่เขาเอิ้นแจ่วเฮาเผ็ดขนาดนะครับ ข้นๆเลยพี่น้อง ผักแกล้มมื้อนี้ ผักกรอบคือเก่าผักบ่หลายมื้อนี้ไปค่ำนะครับ พี่น้อง เลิกงานก็เลิกค่ำนะครับ แล้วก็มี อ่า ผักชีจีนหรือว่าผักหอมป้อมนะครับ เป็นกำมื้อนี้อ่ะเอาไว้ข้างหน้านี่ก็ได้ <coughs> เอาบังกุ้ง ก่อนสิกินนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อีสานพาแซ่บเลยเด้อครับ มาว่าแล้วก็กิน มาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ซาซิมิกุ้งแม่น้ำกล้ามก็บักใหญ่นะครับ ขอโทษขออภัยที่เพิ่นบ่กินดิบนะครับ ส่วนผู้ใดมักมากินนำกันกับอีสานพาแซ่บนะครับ ใหญ่แต่หัวเลยกุ้งอันนี้ มากินแซ่บๆนำกัน มาลองเบิ่ง <coughs> อื้อยุงอีกละเลิกงานค่ำนะครับ ก็เลยถ่ายได้ได้ถ่ายแต่ยามมื้อแลงช่วงนี้ งานหลาย มากินนำกันนะครับ อืมมาลองเบิ่งนะครับพี่น้องบ่มีแก้วไวน์คือเขา อื้อหืออืมเข้าท่าปานเรือคือเก่าพี่น้องหวาน หวานคักขนาดพี่น้อง หืม เดี๋ยวขอลอง ม้างหัวมันเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิกินได้บ่นะครับ ถ้ากินบ่ได้เดี๋ยวเอา ไปไว้ทาน ลวกกินอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พู้นนะ หัวบักใหญ่นะครับแต่โตน้อยน้อย <coughs> โอ้ มามาลองเบิ่ง ใหญ่ๆเลย นะครับ หืม มันดีอยู่ครับ อืม กล้ามบักใหญ่ ต้มยำคือสิแซ่บนะครับ อืมหมาก็อยากนำบัดนี้ <coughs> โตส่ำนี้ล่ะโต โอ้ยแจ่ว สุดยอดพี่น้องตำเองนะครับเดี๋ยวถ้ามื้อใดว่างๆเดี๋ยว ถ่ายให้เบิ่งนะครับขั้นตอนเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเองนะครับ แต่ว่าหวานคักครับกุ้ง หวานแรง แซ่บคือกันครับหัวมันนะครับบ่ต้องต้มนะครับ ใส่เลยพี่น้อง นี่ จั่งซี้เลย ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อครับ มา อืม อืม <coughs> เผ็ดอีหลี สมชื่อนะครับ อีสานพาแซ่บนะครับ เผ็ดนัว เผ็ดแอนนัวเขาว่า ถ้าบ่เผ็ด มันสิบ่แซ่บนะครับ อืม พอดีคำครับพี่น้อง อืม <coughs> โอ้ สดแห้งโพด <coughs> อืม โอ้แต่ว่าแซ่บคัก หวานครับพี่น้อง อันนี้มัน <coughs> มา อืม <coughs> ใหญ่ๆ <coughs> โอ้ เอาเรื่องครับ เผ็ดคือเก่า <coughs> โอ้ย ขออภัยพี่น้อง <coughs> ห่วย เป็นยังไงเนี่ย มา สดดีครับ กุ้ง อืม ยุง <coughs> แต่ว่าน้ำจิ้ม รสเด็ดอีหลีพี่น้อง <coughs> อ๋อ อืม อืม เผ็ดไปตาย สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ต้องขอโทษขออภัยในเรื่องวิวด้วยครับ อืม มา ใส่เลยพี่น้อง อืม แซ่บ มันเวอร์หัวมันอะ นะครับ ถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อีสานพาแซ่บนะครับ เผ็ดครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิครบ หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกการรับ ชม หรือว่าการติดตามนะครับ อิ่ม ทั้งสิเว้าทั้งสิดันนะครับ พี่น้อง <coughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่มอบให้อีสานพาแซ่บนะครับ อยากให้กินหยังอยากให้เฮ็ดจั่งใดอยากให้ปรับปรุงหม้องใดนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ รู้สึกว่าเผ็ดนะครับ ขอตัวก่อนเด้อครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ